ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมานะครับไถเบิกสับหญ้านะครับใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ไถกลบนะครับจบเลยนะครับมื้อนี้นะครับเพราะว่ามี เนื้อที่บ่หลายนะครับมื้อนี้มาเฮ็ดคนเดียวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปไถเบิกนะครับเดี๋ยวมา ตรวจสอบก่อนนะครับว่า หลังจากที่สองมื้อนะครับที่ผ่านมานะครับผมได้มาให้ปุ๋ยทางใบนะครับเป็นน้ำมันขี้หมูนะครับ จะมาตรวจสอบเบิ้งครับผมว่าปุ๋ยยาที่เฮาผสมไปนะครับมีผลอหย่างบอนะครับกับต้นมันนะครับ ก็มาเบิ้งนะครับถ้าใบ ถ้าใบมันใบใหม่ใบหยังนะครับ ถ้าใบมันใหม่มีใบยิกใบงอนะครับก็แสดงว่าเฮาผสมยาเข้มจนเกินไปนะครับถ้าเบิ้งจาก อย่างเบิ้งขาวๆแล้วนะครับบ่มีอหย่างผิดปกตินะครับบ่มีอหย่างผิดปกติก็ถือว่าใส่ได้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบลงดินวันที่หนึ่งนะครับลงดินวันที่หนึ่งนะครับอายุยี่สิบมือพอดีนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับมื้อนี้ก็ไถเบิกนะครับไถเบิกสับหญ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกลบจบเลยนะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับผมว่าขั้นตอนนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับเฮ็ดแบบใดนะครับแล้วก็อุปกรณ์มีอหย่างเนี้ยนะครับผมแล้วก็สูตรปุ๋ยนะครับที่ผมใส่นะครับใส่เป็นสูตรใดนะครับแต่ว่าปุ๋ยผมก็จะบ่เน้นสูตรเท่าใดนะครับมีอหย่างผมก็จับใส่อันนั้นนะครับผม บ่ได้มีสูตรตายโตนะครับผม นี่นะครับกับแปลงมันสำปะหลังแปลงเก่าแปลงเดิมนะครับพวงเพชรเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับแล้วก็ ระยองเจ็ดสองครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเป็นการไถเบิกนะครับอุปกรณ์นะครับมีก็จะเป็นรถไถเดินตามนะครับคูโบต้านะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะครับผมแล้วก็ล้อล้อน้อยนะครับล้อแคบนะครับ แล้วก็ผานเบิกนะครับผานเบิก ช่วงห่างนะครับของล้อนะครับมี ความห่างเท่าใดนะครับแล้วก็ความห่างของผานนะครับจะอยู่ที่เท่าใดนะครับ ส่วนมากก็จะปรับให้ สามารถเข่าล่องมั่นได้ พอดีนะครับหรือว่าบ่เบียดจนเกินไปนะครับบ่เบียดจนเกินไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นต้นมันนะครับ เดี๋ยวว่ามาเบิ่งครับผมว่าผมใส่ระยะอยู่ที่เท่าใดนะครับ ความห่างนะครับความห่างของผานนะครับ ความห่างของผานอยู่ที่ เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเซนนะครับ ความห่างนะครับ ส่วนระยะล้อนะครับความห่างของล้อนะครับ ล้อชุดนี้นะครับห่างอยู่ ร้อยเอ้ยห่างอยู่เจ็ดสิบสี่เส้นนะครับเจ็ดสิบสี่เส้นก็ พอเหมาะนะครับพอเหมาะที่จะเข้าในร่องนะครับบ่ได้กว้างจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเบิ่งความกว้างของล้อนะครับเพราะว่ามีหลายท่านนะครับสอบถามเขามาว่าล้อกว้างเท่าไหร่ หนากว้าง หนากว้างของล้ออยู่สิบสี่เส้นนะครับสิบสี่เส้น นะครับ สำหรับตัวผานของผมเป็นตัว ค่ายนะครับ ค่ายน็อตได้นะครับปรับ ปรับ ระดับความกว้างความแคบได้นะครับนี่นะครับสามารถขยับเข้าได้นะครับขยับเข้าขยับออกได้นะครับเป็นผานใบ ค่อนข้างที่จะ บ่ใหญ่ปานใดนะครับบ่ใหญ่ปานใดสามารถ ไถดึงร่องลงได้นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์นะครับขั้นตอนแรกก็จะมีแค่นี้นะครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการไถเบิกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี หน้าตาอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ การไถเบิกเรียบร้อยนะครับแต่ว่าหญ้าก็ มีแล้วนะครับแต่ว่าบ่หลายนะครับบ่หลายกับการขั้นตอนการสับหญ้าก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับก็เคลียร์เคลียร์ร่องลงนะครับ สำหรับวิธีการไถเบิกนะครับขั้นตอนการไถเบิกนี่ก็ มี สำหรับแปลงของผมนะครับก็จะมีบางบางร่องนะครับบางร่องที่ ที่นะครับที่มีร่องทีนะครับก็ เวลาเราเอารถไถนะครับเวลาเราเอารถไถก็เฮ็ดให้ รถไถนะครับเหยียบนะครับอย่างเช่นนี้ นี่นะครับใกล้ๆนะครับรถไถจะเหยียบยอดมันนะครับของเฮานะครับหักนะครับ หักแต่ว่า เขาได้ทุกร่องนะครับของผมนะครับแปลงของผมนะครับ นี่นะครับ จะหักนะครับ หักแบบนี้นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่า ต้นเพิ่นบ่ได้ถอนออกนะครับเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเซตนะครับเซตเซตสำหรับขั้นตอนแรกนะครับการไถเบิกนะครับ ไถดึงร่องลงนะครับ ตัวนี้ร่องอยู่ประมาณเมตรสิบถึงเมตรยี่สิบนะครับ กับมันอายุ ยี่สิบมื้อนะครับครับผมสำหรับขั้นตอนการ สับหญ้านะครับก็บ่มีอย่างหลายนะครับมีแค่จอบนะครับ ก็เป็นการเคลียร์แค่สันร่องลงนะครับ แต่ว่าแปลงแปลงนี้หญ้าก็บ่ทันได้เกิดหลายนะครับผมก็ จะเคลียร์แค่เฉพาะตรงร่องที่มีหญ้านะครับเฉพาะร่องที่มีหญ้าอย่างเช่นฝั่งนี้กับบ่มีหญ้าก็จะบ่ได้ไปแตะต้องมันนะครับเราก็ สามารถใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกลบได้เลยนะครับแต่ว่าร่องร่องขอบนี่จะค่อนข้างที่จะมีเบี้ยหญ้าขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับ หญ้าขึ้นแบบนี้นะครับเท่ากับเคลียร์ แบบเคลียร์ลงร่องเลยก็ได้นะครับ ครับผมขั้นตอนที่สามนะครับขั้นตอนที่สามก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ปุ๋ยนะครับสูตรปุ๋ยนะครับสูตรปุ๋ยที่ผมเลือกใส่นะครับเป็นสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ สี่สี่สามสิบนะครับผสมกันนะครับอัตราส่วนกับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับใส่ ไร่ละยี่สิบห้ากิโลนะครับไร่ละยี่สิบห้ากิโลนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยสูตร รอบแรกนะครับที่ผมใส่นะครับก็ช่วงหน้าฝนนะครับช่วงต้นฝนแบบนี้นะครับสามารถใส่ เป็นสูตรที่มีตัวหนากับตัวท้ายซ้ำกันได้นะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่เน้นเป็นโครงสร้างนะครับโครงสร้างของลำต้นนะครับก็สามารถใส่สูตรที่มีตัวหนาหลายๆก็ได้นะครับผมกับบ่ผิดอีหยังนะครับแต่ว่าสูตรของผมก็ใส่สามสิบศูนย์ศูนย์บวกกับสี่สี่สามสิบนะครับ ตัวหนากับตัวท้ายก็ ซ้ำๆกันนะครับสามารถใส่ได้นะครับบ่มีสูตรตายตัวนะครับผม ในภายเบิ่งครับผมวิธีการใส่นะครับใส่แบบใดนะครับก็จะมีส่วนมากก็จะ ว่างนะครับว่างปุ๋ยคางคางเงานะครับหรือ วานนะครับเดี๋ยวเมื่อนี้แปลงนี้ของผมก็ใส่เป็นวิธีการวานนะครับใส่เป็นวิธีการวานนะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับการไถเบิกใส่ปุ๋ยมันนะครับก็คือการไถกบนะครับการไถกบเขาก็จะมีอุปกรณ์นะครับแปลงนี้ผมใส่เป็นผานนะครับเป็น ผานสองนะครับผานสองเพื่อที่จะกบนะครับหลายๆแปลงที่ผ่านมาผมก็ใส่เป็นผาน ไอเป็นหัวหมูนะครับเป็นผานผีเสื้อนะครับหรือว่าผานจรวดนะครับเอิ้นเพื่อกันนะครับตัวนั้นจะเป็นผานหัวหมูแล้วก็ แหวกกลางนะครับออกทั้งสองนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นผานนะครับผานผมไปสร้างโค้งตัวนี้มาใหม่นะครับผมก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ นี่ครับแต่ว่าได้ลองกบอ่อยเบิ่งแล้วนะครับถือว่ากบดีพอสมควรนะครับแล้วก็เบาแห้งรถนะครับ ตัวนี้นะครับผานเป็นผานกบแต่ว่าขาจับขาจับผานเท่ากับผานเก่าตัวเก่านะครับมาจับใส่นะครับเปลี่ยนแต่โค้งซื่อๆนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับระดับ ความกว้างได้นะครับ ผมกบอ่อยผมก็ดันมาทางหน้าเลยนะครับนี่กบอ่อยเพราะว่าอ้อยค่อนข้างที่จะลองห่างกว่าลองมั่นนะครับนี่ครับตัวนี้ปรับเลื่อนเขาเลื่อนออกได้นะครับประมาณนี้นะครับอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวพายเบิ้งครับวิธีการกบนะครับแล้วก็กบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับขั้นตอนขั้นตอนที่สี่นะครับนั่นก็คือขั้นตอนการไถกบปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ ตอนการไถกบนะครับผานสองนะครับก็ถือว่าเบาแห้งรถนะครับแล้วก็เบาแห้งคนดีพอสมควรนะครับก็ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับค่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดผู้เดียวนะครับผมเฮ็ดผู้เดียวก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับภารกิจนะครับรอบนี้นะครับแล่มันนะครับรอบแรกนะครับนั่นก็คือการไถเบิกนะครับสับหญ้านะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ไถกบนะครับ เอาละสี่ขั้นตอนนี้ผมเฮ็ดผู้เดียวนะครับเฮ็ดผู้เดียวใส่เวลาเกือบเกือบมือนะครับเกือบเกือบมือก็ เฮ็ดไปพักไปนะครับเมื่อยก็เศร้านะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม หลังทำนะครับเสร็จนะครับ นี่นะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับกับการ ไถเบิกนะครับสับหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ไถกบนะครับ สี่ขั้นตอนนะครับ คนเดียววันเดียวนะครับสองไร่กับสองงานนะครับผมก็ถือว่าประหยัดค่าแรงงานไปได้หลายพอสมควรนะครับผม ครับผมสำหรับวิธีการนะครับวิธีการดูแลมันเบื้องต้นนะครับเป็นวิธีการเฉพาะตัวของผมเองนะครับพี่น้องท่านใดนะครับอาจจะมีขั้นตอนนะครับและกับวิธีการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับหรือว่ามีสูตรปุ๋ยนะครับที่ใส่นะครับอาจจะบ่เป๊ะคือผมก็ได้นะครับอาจจะบ่เป็นสูตรเดียวกันกับผมก็ได้นะครับหรืออาจจะมีสูตรอื่นที่อยากแนะนำผมนะครับหรือว่าขั้นตอนอื่นที่อยากแนะนำเพิ่มเข้ามานะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับนี่ได้เลยนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับพี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการ ไถเบิกไถกบมันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ